สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับ ก่อนจะไปรับชมครับ ผมมีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ปลอดภัย 100% นะครับ ก็คือ Go Online นะครับ จุดเด่นของเพจนี้นะครับ วิธีเติมนะครับ ต้องใช้ ID Pass ที่ใช้ล็อกอินเข้าเกมของลูกค้าในการเติมนะครับ ราคาถูกกว่าเติมเองในเกม 7-15% เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ปลอดภัย 100% รับประกันได้นะครับ หากเพื่อนๆสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ โอเคครับ กลับมาสู่เกมนะครับ ก็คือฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ มีมากิ ซากุระงิ แล้วก็อิเคกามิเรียวจินะครับ ฝั่งทางด้านขวานะครับ มีกอและโยชิโนริ แล้วก็ฟุกุดะนะครับ โอเค เราไปดูเกมสุดมันกันเลยนะครับเพื่อนผมรับประกันเลยเกมนี้แม่งโคตรมันอ่ะ โอเคครับ เกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ NBA ระดับโลกนะครับ โอเคครับ จัมบอล เอาฝั่งทีมซากุระงิได้นะครับ มากิ โยกมาอิเคกามิ ซากุระงิ กลับมา มากิครับ ยังโยกหลอกอยู่จ่ายมาจังหวะนี้ ยังไงดี ชุดไหม โอ้โห เข้าไปดังครับ หลอกชุดแล้วเข้าไปดังครับจังหวะนี้ สุดสวยเลยครับ โอเคครับ ต้องการเอาคืนนะครับ โอ้โห โล่งๆเลยครับ ฟูดะ โอ้โห ตัวนี้ก็เป็น TF อีกตัวหนึ่งที่ผมสนใจมากๆนะครับเพื่อนๆ ฟุกุดะ มากิชุดเลยครับ ลูกนี้ไม่ลงครับ rebound ได้อยู่ครับ ซากุระงิกลับมาที่มากิ ดึงอยู่ เดี๋ยวจิ มากิจังหวะนี้ชูดอีกครั้งลงครับ 4-2 ครับ ตอนนี้ซากุระงินำไปนะครับ ซากุระงิเนาะ มาโนริมาฟุกุดะหลอกมา โอ้โห โดนบล็อกครับ อิเคกามิจ่ายมา มากิโยกหนึ่งทีกลับมา แล้วเข้าไปหลอกชูดลูกนี้ไม่ลงครับซากุระงิ rebound เรียบร้อยครับ rebound ชูดไปเลยครับลูกนี้ โอ้โห ห่างกันออกมาเป็น4แต้มแล้วนะครับ ตอนนี้นำไป4เอาฟุกุดะ ไม่ยอมครับ ยังไงโยชิโนริ3แต้มเลย โอ้โห แล้วลงครับ โอ้โห สกรีนให้เพื่อนดีมากเลยนะครับสำหรับกอและนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ไล่มันเหลือ1คะแนนแล้วครับ กุระงิหลอกชูด ตบคนแรงครับลูกนี้ เอามากิยังได้บอลอยู่ครับ กลับมา ยังไง ลูกนี้ โอ้โห แล้วกุระงิ โอ้โห แล้วชูดเลยครับ ไม่เหลือครับ โล่งๆอย่างนี้ก็ไม่เหลือครับ โอเคครับ ห่างกัน3คะแนนครับตอนนี้ เอาจะใช้สูตรเดิมหรือเปล่า ไม่ใช้ โอ้โห ฟุกุดะหลอกไปแล้ว โอ้โห โดนบล็อกครับ ซากุระงิชูดเลย โอ้โห แล้วลงครับ ตอนนี้ทิ้งห่างมาเป็น5คะแนนแล้วครับ ว้าว โอเคชิโนริฟุกุดะ โอ้โหแล้ว ulti เลยครับแล้วเรียบร้อยครับ10-8ตอนนี้เหลือ2คะแนน ดุเดือดเข้มข้นกันจริงๆครับ มากิโยกหนึ่งทีหลอกจ่ายมาซากุระงิยังไง มากิยังหลอกอยู่ ยังหลอกอยู่ส่งมาเรียวจิอิเคกามิเรียวจิบิดหนึ่งทีแล้วยังไง แล้วหลอกชูดไหมหลอกชูดครับแล้วโอ้โหโดนบล็อก โอ้โห ถือว่ายังมีสติกันมากๆเลยครับยังไม่หลุดออกจากเกมครับ ฟุกุดะคืนมาโยชิโนริโยชิโนริหลอกมาแล้วฟุกุดะหลอกมา ลงไหมลงครับเรียบร้อยครับตอนนี้10-10เท่ากันแล้วครับโอ้โห ยังไม่ยอมแพ้ครับ เกมนี้กระพริบตาไม่ได้เลยครับ มากิ ชูด ไม่ลงครับ rebound โอ้โหก็และ rebound ได้ครับ เอา ทีมของโยชิโนริเล่นบ้างฟุกุดะชูดลงไหมไม่ลงครับโอ้โหพลาดโอกาสทองไปครับ มากิยังเก็บมาได้ มากิโอ้โหโล่งๆครับไม่ชูด ยังไงหลอกมาหนึ่งผมไม่ผีผามเข้านะครับมากิ เล่นสไตล์นี้กันเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วลงไหมครับลงครับเรียบร้อยครับ โอ้โหพลาดโอกาสทองไปครับ กลับมาอีกครั้งครับโอ้โห ฟุกุดะ โล่งๆโล่งไปครับลูกนี้ไม่เหลือครับ12-12ครับ เสมอกันอยู่นะครับตอนนี้ มากิ เคกามิ เรียวจินี่บทบาทค่อนข้างที่จะน้อยครับแต่เป็นตัวเชื่อมเกมนะครับ ก็ดึงตัวประกบได้อยู่ครับ ก็เข้าหาโยชิโนริยากเลยครับเพราะว่ากอและนี่มี skill ที่มันสกรีนได้แน่นหนามากครับเพื่อนๆ โอเค14-14แล้วตอนนี้ขึ้นนำไปแล้วครับทีมซากุระงิดังเข้าไปครับ โอ้โหห่างกันอยู่2คะแนนเท่านั้นครับ เวลาเหลืออีก1นาทีครับ ฟุกุดะ คืนมาจะเอา3แต้มครับลูกนี้เรียบร้อยครับ ขึ้นมานำนะครับฝั่งของทางด้านฟุกุดะ ฟุกุดะคือตัวที่ สูงๆครับเพื่อนๆสูงๆนะฮะเผื่อบางคนไม่รู้นะครับ เนี่ยตัวที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ นั่นแหละชูมืออยู่นี่ครับ ulti ของเขานะฮะก็คือ Alley Hoop นั่นเองนะครับนี่ครับฟุกุดะ คือมันเป็นสุดยอดจริงนะผมชอบตัวนี้มากนะครับเพื่อนๆ โอ้โหมากิเข้าไปลูกนี้ ulti ของเขาคือน่าจะต้องกดค้างไว้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะมันเป็น Alley Hoop อะเนาะก็ต้องกดค้างแหละผมว่า โอเคขึ้นมามากิ โดนนำอยู่ครับที่มากิต้องรีบเอาคืนแล้ว ยังไงจังหวะนี้ชุดได้ไหมได้ครับโอ้โห เอาแล้วครับความลำบากใจตกมาอยู่ทางด้านของโยชิโนรินะครับฟุกุดะจะแก้เกมยังไงฟุกุดะเข้าไป เรียบร้อยครับโอ้โห สุดสวยเลยครับ มากิ โยกมา1โอ้โหมาอิเคกามิ แล้วยังไงชูดลูกนี้ ลงไหมลงครับโอ้โห แล้วเหลือเวลาอีก11วิเท่านั้นนะครับถ้ายิงนาทีสุดท้ายนะครับก็จะเป็นฝั่งของโยชิโนริชนะไปนะครับเพราะตอนนี้ โอ้ เอ้าแล้วรีบยิงเลยครับรีบชูตนะครับตอนนี้ก็กลายมาเป็นฝั่งของ อิเคคามิซากุระงิที่ได้เปรียบนะครับถ้าชูตลงก็คือชนะเลยครับเอ้าอิเคมิโล่งๆโอ้โหเรียบร้อยครับเกมพลิกครับโอ้โห จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหสุดยอดจริง โอ้โหถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับถ้าชอบก็พิมพ์กันใต้คอมเมนต์เลย